ท่าน ผู้ใหญ่ประดิษฐ์สิทธิพรหมนะครับท่าน แขกผู้มีเกียรตินะครับที่เคารพรักทุกท่านนะครับที่มาร่วมกันนะครับ ใน งานอำลาอาลัยนะครับในชีวิต ของการทำหน้าที่ผู้นำชุมชนของท่านผู้ใหญ่ประดิษฐ์สิทธิพรหมในวันนี้นะจริงๆแล้วนั้นนะครับ ท่านผู้ใหญ่ประดิษฐ์สิทธิพรหมนี้ท่านก็ เป็นผู้ที่มีความเสียสละนะครับมีจิตอาสา มีความมุ่งมั่นมีความตั้งใจและที่สำคัญก็คือ ผลจริงๆก็พ้นวาระนะครับไปตั้ง สามสี่ วันก่อนหน้านั้นคือวันที่ยี่สิบเจ็ดนะครับเมษายนแต่เนื่องจากช่วงเวลาสถานการณ์นะครับเนี่ยไม่ <coughs> สอดคล้องเท่าไหร่นะครับก็ เห็นพี่น้องนะครับของเราที่ชื่นชมก็อยากจะมาร่วมกันผู้บังคับบัญชาหลายท่านด้วยแล้วก็เพื่อนๆนะครับที่อยู่ห่างไกลนะครับก็อยากจะมาร่วมงานดังนั้นก็มาจัดกันในวันนี้ก็ถือว่านะครับ ทอดเวลาไปให้ทุกๆฝ่ายนะครับได้มาแสดงความนะครับ ให้กำลังใจกันนะครับพูดกันอย่างนั้นนะครับ <coughs> ซึ่งทางท่านผู้ใหญ่ประดิษฐ์สิทธิพรหมนั้นนะครับก็เป็นคนมีคุณภาพนะครับอีกคนหนึ่งนะครับของ อำเภอทุ่งฝนของเรานะครับโดยเฉพาะการก้าวเข้ามาเป็นผู้นำชุมชนนั้นนะครับแล้วก็ได้ทำนะครับผลงานไว้ต่างๆนะครับอย่างมากมายนะครับสุดท้ายก็คือท่านปลัดกระทรวงมหาดไทยนะครับซึ่งเป็นผู้บัญชาสูงสุดในสายงานของตระกูลสิงห์นะครับก็คือคอสิงห์นะครับของ
เอาน้ำใหม่ๆมา
ประเทศของเรานะครับก็คือกระทรวงมหาดไทยท่านก็ได้นะครับมา ลงพื้นที่นะครับตรวจราชการเมื่อวันที่ยี่สิบสามเมษายนที่ผ่านมาก็มองเห็นท่านผู้ใหญ่ประดิษฐ์เนี่ยนะครับ มีกำนันผู้ใหญ่บ้านนะครับตั้งหลายท่านนะครับวันนั้นนะครับไปร่วมงานนะครับบังเอิญนะครับท่าน เหลือไปเห็นนะครับด้วยความที่ท่านชอบ ทางด้านของ พุทธศาสนาด้วยนะครับพอพูดถึงเรื่องพระขึ้นมาก็เห็นความโดดเด่นของผู้ใหญ่ประดิษฐ์นะครับก็ สอบถามอะไรต่างๆนี้ซึ่งท่านผู้ใหญ่ประดิษฐ์ก็ฝากงาน นะครับ ฝากงาน ถามท่าน ปลัดกระทรวงมหาดไทยแล้วก็ฝากงานมาถึงนายอำเภอ นะครับงานเข้ามาเลยนะครับหลังจากนี้ต่อไปนะครับก็คงจะได้นะครับ ทำงานนะครับ ชิ้นสุดท้ายที่ท่านผู้ใหญ่ประดิษฐ์นะครับได้ ฝากเอาไว้นะเพื่อที่จะให้พี่น้องของเราชาวอำเภอทุ่งฝนเนี่ยนะครับได้มีหลักประกันนะครับที่มั่นคงนะโดยเฉพาะในเรื่องของ สิทธินะครับในที่ดินทำกินเอกสารสิทธิ์อะไรต่างๆเหล่านี้นะครับซึ่ง ชุมชนของชาวทุ่งฝนนี้นะครับเป็นชุมชนที่อยู่กันมานานนะครับก่อนหน้านั้นนะครับแต่ว่านะครับพอมีกฎหมายมีอะไรต่างๆขึ้นมาก็มาขีดเส้นมาทำให้เป็นอย่างนั้นอย่างนี้ทำให้พวกเราเนี่ยนะครับขาดโอกาสนะครับพูดกันง่ายๆนะครับก็ตอนนี้นะครับผลงานชิ้นสุดท้ายที่ท่านผู้ใหญ่ประดิษฐ์ฝากเอาไว้นะครับก็จะได้สานต่อนะครับแล้วก็คงจะต้องให้ท่านผู้ใหญ่ได้เข้ามาช่วยด้วยนะครับในฐานะของผู้ทรงคุณวุฒินะครับของพื้นที่นะครับหลังจากนี้ต่อไปนะครับในหลายๆเรื่องนะครับโดยเฉพาะแนวทางที่อำเภอทุ่งฝนของเรากำลังจะก้าวเดินนะครับขึ้นมาหลังจากนี้นะครับอย่างท่านปลัดกระทรวงมหาดไทยท่านบอกไว้นะครับว่าอีกไม่เกินห้าปีนะครับ ข้างหน้าหลังจากนี้ไปนะครับอำเภอทุ่งฝนนี่แหละนะครับจะเป็นอำเภอที่น่าสนใจและผู้คนจะหลั่งไหลเข้ามาท่านบอกว่าเดี๋ยวท่านจะกลับมานะครับมาชมมาอะไรต่างๆเหล่านี้แล้วก็จะมาพักนะครับอยู่ที่นี่ด้วยนะครับอย่างแปลงโคกหนองนาของท่านผู้ใหญ่เจวีวันนั้นท่านก็บอกว่าให้สร้าง ที่พักสร้างรีสอร์ทไว้ด้วยแล้วก็ท่านปลูกต้นไม้ไว้สองต้นนะครับท่านบอกว่าดูแลรักษาไว้ดีๆอีกห้าปีจะกลับมานะครับดูความร่มรื่นดูความมาชื่นชม การพัฒนาอะไรต่างๆทั้งหลายเหล่านี้แล้วก็ท่านก็ฝากนะครับ เรื่องของพื้นที่อะไรต่างๆหลายอย่างนะครับซึ่งเราจะร่วมกันสร้างต่อไปหนึ่งในนั้นนะครับก็คือต้นทุนทางวัฒนธรรมนะครับที่จะทำให้คนได้รู้จักอำเภอทุ่งฝนอย่างท่านปลัดกระทรวงมหาดไทยนะครับท่านมาท่านบอกว่า ดูเหมือนว่าจะไม่มีอะไรนะครับแต่พอเข้ามาแล้วเนี่ยไม่อยากจะจากไปนะครับท่านบอกอย่างนั้นนะครับด้วยการที่นะพี่น้องของเราเนี่ยนะครับ แต่วันนั้นทั้งอากาศร้อนทั้งอะไรต่างๆนะครับแต่ทำไม คนถึงยิ้มแย้มนะครับ ต้อนรับนะครับแล้วก็นะให้กำลังใจอะไรต่างๆได้เป็นอย่างดีนี่คือสิ่งที่เป็นเสน่ห์นะครับสิ่งที่นะเป็นที่น่าชื่นชมนะเป็นที่น่ายินดีซึ่งพวกเราจะร่วมกันนะครับสืบสานนะครับนะต่อยอดนะครับตรงจุดนี้ขึ้นไปนำไปสู่ในของการสร้างนะครับ วัฒนธรรมพื้นบ้านของเรานะครับส่งผ่านประสบการณ์เหล่านี้แหละให้ผู้คนที่จะเข้ามาต่อไปข้างหน้าในฐานะที่ท่านผู้ใหญ่ประดิษฐ์นี้ก็เป็นประธานสภาวัฒนธรรมด้วยนะครับคงจะต้องได้มาช่วยตรงจุดนี้ไม่ใช่ว่าพ้นจากหน้าที่ของผู้นำชุมชนแล้วนั้นท่านจะไม่ทำงานไม่ใช่เราก็มาให้กำลังใจกันต่อไปนะครับในฐานะที่ โอกาสที่ท่านผู้ใหญ่ประดิษฐ์ได้พ้นจากนะครับบทบาทหนึ่งของผู้นำชุมชนไปก็จะก้าวไปสู่อีกบทบาทหนึ่งซึ่งจะได้ร่วมกันทำงานที่ใหญ่ขึ้นนะครับในวันข้างหน้าเพราะว่าตอนนี้ทุกคนก็รอนะครับว่าทุ่งฝนของเราจะก้าวไปอย่างไรแล้วก็จะเปิดตัวแบบไหนหลังจากที่เราได้ รับรางวัลนะครับโดยเฉพาะรางวัลของคุณธรรมโดดเด่นนะครับต้นแบบโดดเด่นนะครับในในปีของหกหกนะครับที่ผ่านมาแล้วอีกห้าปีข้างหน้านะครับเรามีเป้าหมายที่จะก้าวต่อไปนะครับให้ ดียิ่งขึ้นกว่านั้นไปก็คือทำให้มันเกิดความสวยงามเกิดความเป็นอารยะนะครับพัฒนาขึ้นไปเรื่อยๆนะครับก็หวังว่านะครับ กำลังแรงใจที่ท่านผู้ใหญ่ได้รับในวันนี้ก็จะเป็นพลังนะครับเสริมสร้างให้นะครับได้ร่วมกันทำงานต่อไปในโอกาสนี้ก็ขอชื่นชมแล้วก็ขอเป็นกำลังใจนะครับให้ท่านผู้ใหญ่นะครับช่วยดูแลรักษาสุขภาพด้วยนะครับแล้วก็ทางครอบครัวนะครับที่เป็นพลังแรงใจนะครับก็คงจะต้องได้นะครับทำงานร่วมกันต่อไปก็ขอให้มีความสุขมากๆขอกราบขอบพระคุณครับ
ครับขอเสียงปรบมือดังๆให้กับท่านนายอำเภอทุ่งฝนของเรานะครับขอกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงยิ่งอีกครั้งหนึ่งครับและ